ทราบกันไหมครับว่าการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในปัจจุบันนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ปัญหาสำคัญที่คุณครูมองข้ามก็คือ คุณภาพของภาพแล้วก็เสียงที่ส่งไปยังผู้เรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งอุปกรณ์ในการยกระดับคุณภาพของภาพและเสียง เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพ มีวิธีการติดตั้งยังไงนั้นไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะนำผ้าสีเขียวมาทำเป็นฉากหลังนะคะ เป็น Green Screen นะคะ เพื่อที่จะได้ตัดต่อได้ง่ายค่ะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์โน้ตบุ๊กค่ะ เปิดโน้ตบุ๊กนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็ จะนำอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ มาเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กนั่นก็คือไมโครโฟนค่ะ เพื่อที่ว่าเสียงจะได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือ เว็บแคมนั่นเอง เราจะไม่ใช้ กล้องจากโน้ตบุ๊กนะคะ เพราะว่าไม่ชัดนะคะ จึงต่อพ่วงด้วยอุปกรณ์ เว็บแคมนะคะ เสียบกับโน้ตบุ๊กค่ะ ง่ายๆเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องของสถานที่นะคะ แสงสว่างจะต้องมีมากพอนะคะ ลองนั่งดูนะคะว่าองค์ประกอบครบสมบูรณ์นะคะ ไมโครโฟนนะคะ เว็บแคม แล้วก็ฉากหลัง เป็น green screen นะคะ เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ